พี่นอนอเหรอ
เอ้ยตรงนี้เลย
เจอด็อกเตอร์ด้วย
โอ้ยบังเอิญเวอร์
ผมลิขิตหรือเปล่า
ว้า
มีจ๋าหรือเปล่า
เอ๊ หนูพรหมลิขิตหลายคนแล้ว
อุ้ยกับใครอ่ะพี่นอนอเหรอ
เอ้ย คนที่หนูไปเม้นบ่อยๆอ่ะ
อ๋อมิลินเหรออะไรนะมิลินจ๋า เราช่วยพายนะพี่ช่วยพายดัมมี่นะ
ทำดี
ทำเถอะ อัปเดตชีวิตน้องจ๋าก่อนเป็นยังไงบ้าง
ตอนตรงนี้เลย
ไม่พี่ไม่ได้เจอน้องไงพี่บังเอิญเจอก็ต้องแบบเอออยากคุยด้วย
อ๋อ ก็เรื่อยๆช่วงนี้เดี๋ยวจะไปฝึกงาน
เหนื่อยไหมอ่ะ
ก็น่าจะเหนื่อย
ตอนนี้เหนื่อยไหม
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
พี่แบบคิดถึงน้องจ๋าตลอดเลยอ่ะเช้าเย็นก็คิดไม่ได้น้ำหลับเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอ
ว้า ว้า
คิดถึงเหมือนกัน
กินข้าวได้แล้ว
เออกินเดี๋ยวนี้ไปกินเต็มที่แล้วกลับมาแล้วค่ะมีนบ่ามาเออมีนบ่ามาเออ
อะไรอ่ะ ใช่ไม่ได้เธอพูดผิดนะสามีหรือเปล่า
โอ๊ยอ๋อ
อ่ะได้